ตลาดอาหารหนึ่งบาทค่ะน่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะแต่ว่าตลาดอาหารทุกอย่างในราคาหนึ่งบาทมีที่ตลาดอาริยะแห่งนี้ค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ราชธานีอโศกค่ะตลาดอาหารหนึ่งบาทนั้นจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมไปชมกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะมาบริเวณนี้จะต้องมาจุดแลกเงินก่อนนะคะปึกนี้เท่าไหร่คะ ห้าบาทนะคะดูซิว่าห้าบาทเนี่ยห้าบาทก็อิ่มได้ในที่นี้นะคะหรือว่าท่านใดเนี่ยอยากจะมีภาชนะส่วนตัวก็สามารถมาซื้อได้นะคะ ถ้วยช้อนในราคาสิบห้าบาทค่ะสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ ใส่อาหารชามละหนึ่งบาทนะคะก็สามารถเข้าไปด้านในมีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ก๋วยจั๊บถ้วยนี้นะคะในราคาเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ จากบวรศรีษะอโศกค่ะ ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งบาทเช่นกันค่ะแล้วก็ลาบนะคะเต็มถ้วยจุกๆในราคาหนึ่งบาทเช่นกันค่ะสองอย่างนี้ในราคาเพียงแค่สองบาทเท่านั้นเองนะคะ ที่นี่นะคะข้าวจี่ร้อนๆค่ะสีเหลืองๆนี้ทั้งจากฟักทองแล้วก็จากขมิ้นนะคะในราคาเพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ อ๋อนี่นะคะก้อนละหนึ่งบาทแต่สองก้อนก็สองบาทค่ะท่านผู้ชมคะ ผัดหมี่โคราชร้อนๆนะคะจากสีมาอโศกในราคาเพียงแค่
หนึ่งบาทเท่านั้น
หนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำจากปฐมอโศกค่ะ บะหมี่หมูแดงเจค่ะ เส้นหมี่หมูแดงเจค่ะในราคาหนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ ร้านข้าวแกงจากสันติอโศกค่ะ ข้าวไร้สารพิษหนึ่งบาทค่ะ ผักบุ้งนะคะจากแปลงข้างๆนี่เองค่ะหนึ่งบาทเช่นกันค่ะ ผัดบวบใส่เต้าหู้นะคะเป็นพืชผักจากราชธานีอโศกหนึ่งบาทเช่นกันค่ะกระทะใหญ่ขนาดนี้นะคะข้าวผัดรวมญาติของเราค่ะรสเด็ดในราคาเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ ส้มตำนะคะจากเครือแหกสิกรรมไร้สารพิษราชธานีอโศกค่ะตำลาวก็มานะคะตำไทยก็มีเช่นกันค่ะจำหน่ายในราคาเพียงแค่หนึ่งบาทค่ะ มะม่วงนะคะลูกละหนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ มะละกอลูกใหญ่ๆหนักๆอย่างนี้นะคะในราคาหนึ่งบาทค่ะ ผักบุ้งในสวนของเราข้างๆอยู่นี้ก็หนึ่งบาทเช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นพืชผักไร้สารพิษจากราชธานีอโศกค่ะเห็นแถวยาวๆข้างเวทีนี้นะคะเขาไปเข้าแถวซื้ออะไรเดี๋ยวเราตามกันไปดูค่ะมาถึงหัวแถวนะคะร้อนๆเลยค่ะจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนะคะก็คือข้าวโพดคั่วค่ะตอนนี้ออกมาจากเตาร้อนๆเลยนะคะ จะจำหน่ายในราคาเพียงแค่ ข้าวโพดคั่วร้อนๆนะคะในราคาหนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ
นะคะ
ที่ตลาดอาหารนะคะ ยังมีตลาดน้ำค่ะ ตลาดน้ำดื่มนะคะ จะเป็นอย่างไรมีความถูกพิเศษอย่างไรเข้าไปชมกันข้างในค่ะ ที่ตลาดน้ำดื่มของเราตรงนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษค่ะ ท่านสามารถซื้อทั้งกระบอกนะคะ แล้วก็น้ำแข็งในราคา สิบ บาทค่ะ แต่สามารถที่จะไปเติมน้ำเติมเครื่องดื่มได้บริเวณนั้นตลอดทั้งงานเลยค่ะ หลังจากได้ขวดน้ำกับน้ำแข็งมาแล้วนะคะ ก็สามารถมาเติมน้ำได้ค่ะ ซึ่งมีทั้งน้ำมะตูมนะคะ น้ำอัญชันมะนาว แล้วก็มีโอเลี้ยงค่ะ น้ำกระเจี๊ยบนะคะ ทุกถังค่ะ สามารถที่จะเติมได้ตลอดทั้งงานเลยนะคะ ยังมีน้ำดื่มเย็นๆนะคะ ใสๆเย็นๆ แสนสดหยดน้ำสะอาดชื่นใจจากน้ำดื่มบ้านราชค่ะ ในราคาเพียงขวดละ สอง บาทค่ะ ท่านใดนะคะที่มาที่งานนะคะ ตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้วก็หน้าตลาดอาหารเลยค่ะ ก็สามารถมานะคะมาหาซื้อน้ำได้ในกระบอกละ สิบ บาท เติมได้ตลอดทั้งงานตั้งแต่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตลาดอาหารบาทเดียวนะคะ จึงเป็นตลาดอาริยะค่ะ ที่เป็นการเผยแพร่อาหารมังสวิรัตินะคะ และพืชผักที่ใช้ประกอบอาหารก็เป็นพืชผักไร้สารพิษ จากชาวชุมชนอโศกทั่วประเทศที่มารังสรรค์อาหารอันประณีตอาหารบุญให้กับพี่น้องประชาชนในงานตลาดอาริยะ เพราะอาหารเป็นหนึ่งในโลกค่ะ อาหารมีไว้เกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ